สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวจรคือเก่าเนาะ บ่าวจรก็หากะตื่นแต่นอนเนาะพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องไปหาเลาะโคกเลาะป่าเนาะ ไปหาเห็ดไคพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็บ่าวจรไปหาปลามาเนาะ ก็ไปเลาะเบิ่งเห็ดไคก็เห็ดมันออกเนาะพี่น้อง ก็บางดอกก็เน่าถิ่มเบิดเนาะ มื้อนี้บ่าวจรก็สิลองไปหาเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีสิได้หรือบ่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมกันเลย ว่าเฮาสิได้เห็ดไคหรือบ่เนาะ นี่พี่น้อง แนวใส่เฮากะเป็นกะต่าตะกร้ายางเนาะ สิไปหาเลาะเห็ดพี่น้องมื้อนี้ หาตามโนนไฮ่โนนนาเฮาเนาะ เห็ดไคพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะ เดี๋ยวรอลุ้นรอชมกันพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง บ่อนนี่ โอ้ย เขาเอาแล้วนี่ โอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง ตื่นสายพุ้นเนาะ บางคนก็มาแต่เดิกแต่ดื่นเนาะพี่น้อง มาหาเห็ด โอ้ย ตื่นสายพุ้นบ่ มาบ่ทันเขาพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้บ่าวจรก็มาพ้อแล้วพี่น้อง กำลังจุ่มๆ พี่น้อง สองดอกพี่น้อง เหลือเขาเอาบ่นี่ พี่น้อง สองดอกเนาะ ดอกจูมพี่น้อง พี่น้อง กำลังจูม แถวนี้มันสิเป็นเดิ่นโนนเห็ดไคเนาะพี่น้อง ถ้าออกมันก็น่าสิบ่ออกไกลกันเห็ดไคพี่น้อง ถ้าพ้อก็พ้อบ่อนสองบ่อนสามเนาะ พี่น้องเห็นอีกแล้ว ตัวนี้พี่น้อง กำลังจูมพี่น้อง สองดอก นี่พี่น้อง เห็ดไค เอาไปป่นไปแจ่ว หอมคักปานหยังพี่น้อง สดๆ เลยพี่น้อง กำลังดอกจุ่มๆ เนาะ ตัวนี้หักแล้วเนาะ กำลังจูมพี่น้อง เห็ดไค ไปพี่น้อง ไปกันต่อเลยเฮา มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง แต่ดอกนี่บานเลยพี่น้องสองดอกเนาะ บานเลยสองดอกดอกนี่ พี่น้อง ผู้ดอกนะพี่น้อง โอ้ ดอกนี่บานละมาบ่ทันเกือบเน่าเนาะ พี่น้องดอกนี่กำลังบานๆเลย โอ้ เกือบเน่าพี่น้องเกือบเน่า เห็ดไข่เด้อพี่น้องนี่ เห็ดละโงกเห็ดปวกกะมันออกไปแล้วช่วงหนึ่งเนาะ ก็ยังบ่ทันออกพี่น้อง เห็ดกะสิออกเป็นบางช่วงเนาะ เห็ดไข่กะออกหลายมื้ออยู่เนาะพี่น้อง กะเห็นคนแถวบ้านเขาหาไปขายเนาะ พ่อเพิ่นกะบ่ได้ไปหาเนาะพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ แต่พี่น้อง นี่ก็สองดอกพี่น้อง กำลังสิจุ่มๆเนาะ เห็ดไข่พี่น้อง สองดอกเลยนี่ มาก็เห็นแล้วเนาะพี่น้อง หมานอยู่เด้อ คักอะเลย พอได้อยู่เด้อพี่น้อง ถ้าคนฮู้ว่าเห็ดออกนี่ พากันหลั่งมาหาเห็ดแล้วนี่ เห็ดไข่กะมันสิออกตามโนนเนาะพี่น้อง ตามโนนหินเนาะ แต่เก่ากับแถวนี้แหละ นี่แม่นบ่ โอ้ย บ่แม่น <laughs> ตาลายเลยพี่น้อง <laughs> เห็นว่ากันมักหินขาวๆก็ว่าเห็ดเนาะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกนี้กะจูมอยู่เนาะ พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ แต่ โอ้หักแล้วเนาะ โอ้ยหักซ้ำพี่น้อง โอ้ ดึงแหงพุ่นเนาะ หักเข่งเลย ครับ พกไปก่อน เผื่อมันเกิดใหม่พี่น้อง พี่น้องเฮ็ดเฮากะ โอ้ได้หลายดอกเติบเนาะ ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลย นี่พี่น้อง ปาด เห็นอีกแล้วโอ้ดอกนี้แห้งบานใหญ่พี่น้อง ปาด ดอกนี้พี่น้อง โอ้ยเกือบเน่าพี่น้อง อีกมือสองมือนี่เน่าแท้เนี่ย เห็ดไข่เห็ดไข่ สาวพอดนี่แห้งโหนี่แห้งอยากมาซ้ำได้นี่ บ่จอดบ่ได้โทรบอกเพิ่นเนาะเพิ่นอยากมาหาเห็ดพี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดออกบอกนี่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหา โอ้ได้หลายดอกเติบเลยได้นี่ พ่อเพิ่นก็จะไปทางใดเนาะบ่จอนก็มากับพ่อเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ไปหาก่อนแหล้วเนาะ เห็ดไข่มันก็สิมีหลายโน่นเนาะพี่น้องมันก็สิมีเป็นบางจุดบางจุดเนาะ ถ้าไปฮู้ก็บางคนก็มาแต่เช้ามาแต่เด็กพุ่นเนาะพี่น้องมาหาเห็ด ถ้าเขาฮู้จุดมันออกเขาก็มาก่อนเนาะ โอเคพี่น้องไปกันต่อเลย อันนี้อยากเห็ดอย่างเนาะพี่น้องเห็ดขาวบ่หรือเห็ดบดอาจจะเป็นเห็ดขาวเนาะ เหี่ยวทิ่มไปเนาะพี่น้อง บ่มีคนเอามันเนาะ บ่าวจอดมัวแต่ ก้มหน้าเก็บเห็ดอยู่เนาะพี่น้อง บ่ฮู้พ่อเพิ่นไปทางใดเนาะ มากับพ่อสองคนพี่น้อง บ่าวจอนสิลงป่าลงโคกเลยพี่น้องบัดนี้ โคกกับโคกใหญ่เนาะพี่น้อง จะคนไปทางไหนเนาะเดี๋ยวบ่าวจอนสิเอิ้นหาพ่อเพิ่นก็ไปเนาะ พ่อ โอ้ ทางผู้พี่น้อง <laughs> คิดว่าสิลงป่าเนาะ บ่าวจอนก็บ่ได้มาบ้านหลายปีเลยพี่น้องหนทางก็ บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ จับบ่ค่อยได้เลยเดี๋ยวนี้ ตอนยังน้อยก็ไปหอบทีบเนาะพี่น้องไปทั่วเบิดเนาะ เดี๋ยวนี้ก็อยากลงๆลืมๆเลยเนาะ พี่น้อง สองดอกนี่ดอกบางใหญ่เลย เน่าถิ่มไปเลยพี่น้อง เสียดายเด้พี่น้อง ดอกบางใหญ่เนาะ บางดอกเข้ามาหาบ่ทันก็เน่าถิ่มเบิดเนาะพี่น้อง มันก็ออกก่อนเนาะ อันนี้เฮาสิมาหาโนนใหม่เนาะพี่น้อง เห็ดไข่ก็สิมีโนนไผโนนมันเนาะ สิมีหลายบ่อนเนาะพี่น้อง บ่อนหาเห็ดไข่เนาะ อันนี้หาก็ได้เห็ดไข่บ่อนเดียวเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเห็ดไข่บ่อนเดียวเนาะที่บ่าวจรเก็บเอาพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปหาเลาะบ่อนใหม่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อบาดเฮาพ้อเห็ดเนาะ นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาพ้อเห็ดแล้วเนาะ กำลังจูมพี่น้อง กำลังพ่นออกมาจากโพนเนาะ แต่จูมก็เอาเนาะพี่น้อง น้อยก็เอาเนาะ ไปตื่มกันเนาะพี่น้อง พอได้ป่นพอได้แจ่วเนาะ แจ่วเห็ดไข่นี่หอมขนาดเขาว่า มีกลิ่นหอมของมันเองเนาะพี่น้อง เห็ดไข่ ทางนี้ก็เป็นห้วยเป็นฮ่องเนาะ ตาฝั่งก็เจือนหมดเลยเนาะพี่น้อง น้ำเซาะน้ำหยังก็เจือนหมดเลย บ่าวจรคิดว่าเห็ดไข่เนาะพี่น้อง บ่แม่นเนาะ จักเห็ดหยังเนาะพี่น้อง ออกตามเหง้าไม้เนาะ <laughs> พ่อเพิ่นว่าบ่แม่นเห็ดไข่เด้ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็หามันบ่ได้เห็นเด้เนาะพี่น้อง มันใบตองปกเนาะ ต้องหาเบิ่งหาซอกเบิ่งดีๆเนาะ ตอนนี้บ่าวจรก็มาพ้อแล้วพี่น้อง ป๊าด อยู่ตามตาฝั่งห้วยเนาะ ตามตาฝั่งห้วย ตาฝั่งฮ่องพี่น้อง โอ้ คือสั่นแท้ ป๊าด ดอกนี่บานบักใหญ่เลยพี่น้อง สาวพรเห็นเนี่ยปวดตุบๆแล้วเนี่ย อยากมา ป๊าด พี่น้อง เห็ดไข่กำลังบานพี่น้อง โอ้ คัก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  คักขนาดพี่น้อง ออกตามโนนตาฝั่งฮ่องเนาะพี่น้อง เห็ดไข่มันสิออกมักออกตามโนนหินแห่เนาะ สะฟังห้องกะสั้นขนาด พ้ออีกแล้วพี่น้อง สามดอกเลยพี่น้อง เตะ โอ้ คักเลยพี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้กะ ป๊าด งามเลยพี่น้อง นี่ดอกนี้พี่น้อง ป๊าด ผู้ดอกนาพี่น้อง ดอกนามันบานจากเน่าแล้วเนาะ ดอกก็เริ่มร่วงหมดเลยพี่น้อง ป๊าด ออกติดกับโง่นหินแท้ เห็ดไข่ โอ้ ดอกบานบักใหญ่เลย พี่น้องดอกนี้ ดอกนี้ก็เกือบเน่าเนาะพี่น้อง โอ้ ดอกนี้แมงไม้มากัดมาเจาะมันเนาะ โอ้ย ดอกนี้ร่วงแล้วพี่น้อง หอยเดือก็มากินเนาะ ร่วงก็เก็บเอาไปจี่พี่น้อง จี่หอม ตอนนี้พ่อเพิ่นก็มาพ้อเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง ป๊าด นี่ใส่
นี่เห็ดไข่นี่นะ
ป๊าด
นี่
ดอกกำลังจูบเนาะพี่น้อง
เออ เนี่ย เห็ดไข่
เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ โน่นนี่คือสิออกหลายอยู่เนาะ หาเบิ่งดีๆเด้อ
น่าดอกกันก็ได้
นี่ใส่ ป๊าด พี่น้อง พ้ออีกแล้ว โอ้ ดอกนี่บานงามคักเลยพี่น้อง
เออ นี่
พี่น้องดอกนี่ อะไร
หักตีนมันเลยแหละน่ะ
แต่คักเลยพี่น้อง หาเบิ่งดีๆเด้อ คนยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้อง ถ้าคนฮู้ก็สิลังแห่ อ้าว พ้ออีกแล้ว ป๊าด
เงาอะล่าง เงาอะล่าง
ป๊าด พี่น้อง โอ้ พอละมันดีมันคักเนาะ จังซี่ก็หมุนขึ้นมา
เออ หักเลย
พี่น้อง
เออ
ตอนนี้พ่อเพิ่นก็มาเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง ใกล้กันเนาะ หาบ่เห็นพี่น้อง
หาบ่เห็น
ป๊าด ดอกนี้จูบงามเลยพี่น้อง
ปัดเอากัน
กำลังจุ่มๆงามพี่น้อง
เอาหักเอา นี่นะ งามดีดอกนี่
เบิ่งหน่อยพี่น้อง
มันมีขี้ดิน
จูมคักเลย ยามใดมันออกลายโกโม
เดือน 10 ช่วงนี้ก็ออกอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ
เดือน 10 อ๋อ
เนี่ยงามเก่งมัน ทั้งเถื่อพ่อไปแต่5 โมง
บ่อ๋อ
ไปเยี่ยงเอารถ
บางคนก็ไปหาเงี้ยกันเนาะพี่น้อง
มันหลายคน มันหลายคนหา
อันนี้เพิ่นเป็นเจ้าถิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นฮู้แล้วเนาะว่าเฮ็ดออกบ่อนใดบ่อนใดพี่น้อง
งามดีไปก็
เพิ่นนอนไห้นอนนาประจำเนาะ หาเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นได้เนาะพี่น้อง หาไปแล้วรอบหนึ่งเนาะกลับมาก็เห็นอีกพี่น้อง เพราะว่าใบตองมันปกไว้เนาะ เพราะเมื่อคืนนี่ก็อ้ายเพิ่นก็มาหาเยื่องเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หรือบ่เนาะ บางคนก็มาหาเยื่องเนาะพี่น้อง เขาจะไปทางไหนต่อบัดนี้
นี่นะเขาจะรอกลับที่แล้วตามมันแง่งอยู่แล้ว
อ๋อสิรอครับทางหน้า
ไปเบิ่งตามที่เดิน
อ๋อ
ไปเกี่ยเบิ่งเที่ยง
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปสวนรวมกันเลยพอเป็นกสิพาไป หาต่อเนาะ พี่น้อง มาโน่นนี่บ่ทันคนสำเนาะ ว่าดอกบางใหญ่เนาะพี่น้องเห็นแต่เขาหักเอาตีนมันเนาะโอ้แต่ คนหาไปตัดหน้าเนาะพี่น้อง มาสายนี่บ่ทันคนเนาะ มาหาเฮ็ดก็ต้องมาแต่เช้าแต่เช้าเนาะพี่น้องมาแต่เด็กแต่เดือนเนาะ ถ้ามาสายนี่บ่ทันเนาะพี่น้อง หาเบิ่งดีๆดูเขาก็สิเอาเบิดคู่ดอกแท้บ่ มื้ออื่นก็น่าสิออกอีกเนาะพี่น้องบ่จอนว่า เพราะว่าเฮ็ดมันก็ สิออกคู่มือเนาะ บางดอกก็ยังบ่ทันพ้นขึ้นมาจากดินเนาะพี่น้อง มาโน่นนี่บ่พอจักดอกเนาะพี่น้องมีคนมาหาตัดหนาบเลยเนาะ แต่ บ่ลงเรือจักดอกเลยพี่น้อง คือบางคนเขาหู้จุดมันเขาก็ไปก่อนเนาะ ตอนนี้เขาก็มาพ่อเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องก็สิเป็น โน่นหน้าเขาเองเนาะ เขาก็เลาะมา เถียงเนาะพี่น้องก็มาหาตาม หน้าเขาเนาะ
เพิ่นบ่เห็นได้นี่นะ
ป้าพี่น้องดอกบางใหญ่เนึง อ้ายเพิ่นมาหาเยื่องคืนนี่เพิ่นบ่เห็นเนาะ โอ้ดอกนี่งามเลยพี่น้อง ดอกบางใหญ่เลย พี่น้อง ขาวโอโซอยู่ โอ้งามเลยพี่น้องดอกนี่ โอ้เป็นนางเอกเลยดอกนี่
บานกับบานดิ
บานกับบานติขมาบ่ทันนี่เน่าเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจรกะย่างเลาะกลับไปเนาะพี่น้อง เห็ดเฮากะหาบ่พ้อแล้วเนาะ เฮากะสิเมือสรุปเห็ดอยู่เถียงเนาะพี่น้องว่าเฮาได้เห็ดหลายส่ำใดเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดเฮากะได้หลายเติบเนาะ เกือบเต็มกระซ้ำน้อยเนาะพี่น้อง ได้ทั้งดอกจูมดอกบานเนาะ พี่น้อง ดอกจูมมันกะ เห็ดมันก็ออกหลายมื้อเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็บ่ได้ไปหาเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ลองไปหาเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็พ้อให้จบเจือเนาะ บางดอกก็บานไปเลยเนาะพี่น้อง บางดอกบ่าวจรพ้อก็บางดอกก็เน่าถิ่มนำก็มีเนาะ เห็ดเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรนำเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจรแหน่เด้อ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจรก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง